ต้นตอของเงินเฟ้อคืออะไร คือราคาพลังงาน เคยมีคนบอกว่าทำไมถึงไม่หยุดยั้งเรื่องของค่ากลั่น เรื่องของค่าการตลาด เขาบอกว่าทำไม่ได้ไม่มีอำนาจ ผมจะบอกให้ว่า คนในปตท.รู้ดี ว่ากระทรวงการคลังถือหุ้นใหญ่ ไม่ต้องให้กระทรวงไม่ต้องให้รัฐบาลบอก คุณต้องคิดเอาเองว่าในอดีตนั้นคุณได้กำไรไปเท่าไหร่ เป็นแสนล้าน ทำไมคุณไม่สามารถลดค่ากลั่นด้วยตัวคุณเอง ตัดเนื้อตัวเอง เพื่อประชาชนส่วนใหญ่ ค่าการตลาดลดไม่ได้เลยเหรอ คุณจะไปทำการตลาดอะไร ถ้าคุณคิดเป็น คุณก็เอากำไรที่มีในอดีตที่สั่งสมไว้เนี่ย มาช่วยชั่วคราว ให้คนเขาสบายขึ้น น้ำมันขึ้นอย่างนี้เนี่ยทุกอย่างมันแพงหมด แล้ว บริษัทได้อะไร บริษัทนี้ไม่ใช่ของฝรั่ง กระทรวงการคลังถือหุ้นใหญ่ กรรมการที่นั่งอยู่กระทรวงการคลังเต็มไปหมด ทำอะไรกันอยู่ บอกให้ผู้บริหารปตท.ตั้งแต่ยุคก่อนแล้ว ว่าปุ๋ยสั่งตัดทำซะ เพราะว่าคุณใช้ได้เลยคุณทำได้เลย เพียงแค่ว่าคุณต้องนำเข้าบางตัวเข้ามา ถ้าคุณทำปุ๋ยสั่งตัดได้ เฉพาะยางเลย ชาวนาเกษตรกรมันก็มีคนช่วย ล่ากันจนป่านนี้ อย่าว่าแต่สั่งตัดเลย ความคิดก็หายไปแล้ว ไม่ถูกต้อง ไม่ถูกต้อง ฉะนั้น กองแรกไปช่วยเหลือสิ่งเหล่านี้ กองที่สองสำคัญ คนเราไม่ใช่เฉพาะอยู่แค่เฉพาะหน้า สิ่งสำคัญคือว่าไอ้รากฐานที่วางไว้ให้อนาคตเนี่ยมีไหม ทำไม GDP มันถึงหล่นเอาหล่นเอามันไม่ใช่เพิ่งหล่นนะ ไม่ใช่หล่นเพราะโควิดนะ คุณมองย้อนกลับไปเลยเนี่ยตั้งแต่ปี 49 ที่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง GDP ลงมาโดยตลอด ปีแรก ที่ผมจำได้ มีเศรษฐกิจโลก หล่นลงมาติดลบ อีกปีนึงบัมขึ้นไป ถึง 7% มาอีกปีนึงน้ำท่วมปี 54 มาอีกปีนึงมันเด้งกลับขึ้นมา หลังจากนั้นลงมาเรื่อยๆมันกระเตื้องไม่ขึ้น โงหัวไม่ขึ้น แล้วถ้าท่านไปดู สิ่งสำคัญคืออะไร คนกว่า 60% ของประเทศไทย มันอยู่ในภาคเกษตรกรรม แต่ว่าภาคเกษตรกรรมมีส่วนใน GDP เพียงไม่ถึง 10% ได้ 8% ก็เก่งแล้ว เนี่ยคนเป็นเท่าไหร่ ได้เค้กที่แบ่งอยู่แค่นี้ อำนาจซื้อจะมีอะไร นี่เยอะ แต่การที่จะปรับโครงสร้างหนี้ ผู้นำต้องทุบเลย สภาต้องช่วย นักการเมืองต้อง support เพื่อให้ชาวนานั้นสามารถหายใจได้บ้าง จากนั้นปฏิรูปภาคเกษตรและท่องเที่ยวอย่างรุนแรงถึงรากถึงโคนเลย เพราะถ้าคุณไม่ปฏิรูปเขาไม่ transform เขาไม่เปลี่ยนแปลงเขา สินค้าเขาก็ด้อยค่า มูลค่าก็ไม่มี ท่องเที่ยวมากัน 40 ล้านคนก็ไม่มีความหมาย มันไปกระจุกตัวอยู่ไม่กี่จังหวัด กระจุกตัวที่โรงแรม อย่างมากก็คือคนรากหญ้าไปเป็นแรงงาน ขายข้าวขายแกงนิดหน่อย